งานประชาสัมพันธ์เทศบาลตำบลเวียง อำเภอเชียงแสน รายงานโครงการและกิจกรรมในรอบเดือน เมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก วันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา เก้านาฬิกา นายพลภพ มานะมนตรีกูล นายกเทศมนตรีตำบลเวียง มอบหมายให้นายนเรศ สุพรรณ ที่ปรึกษานายกเทศมนตรีตำบลเวียง และพันจ่าเอกอาทิตย์บุญน้อม รองปลัดเทศบาลตำบลเวียง เข้าร่วมงานวันอนุรักษ์มรดกไทย ณ พิพิธภัณฑ์เชียงแสน วันที่ สาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา เก้านาฬิกา นายกเทศมนตรีตำบลเวียง พร้อมกับคณะผู้บริหารเทศบาลตำบลเวียง เข้าร่วมพิธี เจริญพระพุทธมนต์เฉลิมพระเกียรติ และพิธีถวายผ้าไตรพระราชทาน แด่พระอุปัชฌาย์โครงการบัญชาสามเณร อุปสมบทพระภิกษุ และบวชศีลจารินี ภาคฤดูร้อนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โครงการ หนึ่งใจให้ธรรมะ ณ วัดพระธาตุผาเงา ตำบลเวียง อำเภอเชียงแสน จังหวัดเชียงราย วันที่ สี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ฉีดวันละนิดเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับชั้นบรรยากาศ นายกเทศมนตรีตำบลเวียง มอบหมายให้งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย สังกัดสำนักปลัด นำรถบรรทุกขนาด หกพัน ลิตร ออกฉีดพ่นละอองน้ำในพื้นที่เทศบาลตำบลเวียง วันที่ สี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายกเทศมนตรีตำบลเวียง มอบหมายให้กองช่างออกดำเนินซ่อมแซมไฟฟ้ากิ่งบ้านเวียงใต้หมู่ที่ สาม และบ้านจอมกิติหมู่ที่ หก วันที่ ห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา แปดนาฬิกา นายกเทศมนตรีตำบลเวียง นำคณะผู้บริหาร ข้าราชการ และพนักงานเทศบาลตำบลเวียง ร่วมประเพณีสรงน้ำ วัดพระธาตุจอมกิติ ช่วงบ่ายของวันที่ ห้า เมษายน นายกเทศมนตรีตำบลเวียง เป็นประธานเปิดงานกีฬาแข่งขันพื้นบ้าน อาทิเช่น พายเรือ และมวยทะเล ณ หนองบัวบ้านจอมกิติ วันที่ หก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา แปดนาฬิกา นายกเทศมนตรีตำบลเวียง มอบหมายให้รองปลัดเทศบาลตำบลเวียง ผู้อำนวยการกองช่างเทศบาลตำบลเวียง ร่วมพิธีถวายราชสักการะ เนื่องในวันพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช และวันที่ระลึกมหาจักรีบรมราชวงศ์ วันที่ แปด เมษายน สองพัน ห้าร้อยหกสิบหก เวลา เก้านาฬิกา นายกเทศมนตรีตำบลเวียง พร้อมทั้งเจ้าหน้าที่กองช่างเทศบาลตำบลเวียง ร่วมตรวจสอบกับทางบริษัทนอร์เทิร์นนกลาส จำกัด ซึ่งเป็นผู้ติดตั้งสกายวอล์ก ได้นำเจ้าหน้าที่พร้อมกระจกแผ่นใหม่เข้าไปติดตั้งแทนแผ่นเดิมที่แตกร้าว และได้มีการทดสอบการรับน้ำหนักของกระจกสกายวอล์กพระธาตุผาเงาสามแผ่นดิน วันที่ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายกเทศมนตรีตำบลเวียง เป็นประธานในพิธีมอบวุฒิบัตรให้กับศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก สังกัดกองการศึกษา เทศบาลตำบลเวียงทั้งสามศูนย์ ได้แก่ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านศพรวก ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านศพคำ และศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านห้วยเกียง ณ หอประชุมสามเหลี่ยมทองคำ เทศบาลตำบลเวียง วันอังคารที่ สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบนาฬิกา นายกเทศมนตรีตำบลเวียง พร้อมกับปลัดเทศบาลตำบลเวียง รองปลัดเทศบาลตำบลเวียง และเจ้าหน้าที่เทศบาลตำบลเวียง ได้ร่วมเปิดศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลสงกรานต์ ระหว่างวันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ บริเวณลานทางขึ้น หน้าวัดพระธาตุจอมกิติ และศูนย์บริการประชาชนสามเหลี่ยมทองคำ เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมในการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลสงกรานต์ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันที่ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายกเทศมนตรีตำบลเวียง เป็นประธานพิธีเปิดกิจกรรม กาดมั่ว ครัวฮอม ปีใหม่เมือง ชายแดนสามแผ่นดิน ทั้งนี้มีคณะผู้บริหาร ประธาน และสมาชิกสภาเทศบาลตำบลเวียง พนักงานเทศบาลตำบลเวียง ผู้ใหญ่บ้านศพรวก ประชาชนในพื้นที่บ้านศพรวก และวัฒนธรรม จังหวัดเชียงราย ร่วมเปิดงาน และร่วมกิจกรรมในงาน วันที่ สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายกเทศมนตรีตำบลเวียง ที่ปรึกษานายกเทศมนตรีตำบลเวียง ร่วมรับชมการแสดงของแม่บ้าน บ้านวังลาว หมู่ที่สี่ วันที่ สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายกเทศมนตรีตำบลเวียง มอบหมายให้สมาชิกสภาเทศบาลตำบลเวียง พร้อมกับหัวหน้าสำนักปลัด ร่วมรับชมการแสดงของแม่บ้าน บ้านศพคำ หมู่ที่ห้า วันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา แปดนาฬิกา นายกเทศมนตรีตำบลเวียง ร่วมพิธีสืบชะตาสงเคราะห์บ้าน บ้านห้วยเกียง หมู่ที่แปด วันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบสี่ นาฬิกา นายกเทศมนตรีตำบลเวียง คณะผู้บริหาร สมาชิกสภา ข้าราชการ พนักงานเทศบาลตำบลเวียง พร้อมกับผู้นำชุมชน แม่บ้าน และประชาชนตำบลเวียง ร่วมแห่ขบวนมหาสงกรานต์ เมืองเชียงแสน เทศบาลตำบลเวียง ได้รับรางวัล รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง วันที่ ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา แปด นาฬิกา นายกเทศมนตรีตำบลเวียง คณะผู้บริหาร สมาชิกสภา ข้าราชการ พนักงานเทศบาลตำบลเวียง จัดกิจกรรม ดำหัวผู้สูงอายุตำบลเวียง ณ อาคารศูนย์การค้าชายแดน อำเภอเชียงแสน วันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา เก้า นาฬิกา นายกเทศมนตรีตำบลเวียง คณะผู้บริหารข้าราชการ พนักงานเทศบาลตำบลเวียง เข้าร่วมกิจกรรมรดน้ำดำหัวพระผู้ใหญ่ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ วัดพระธาตุผาเงา อำเภอเชียงแสน จังหวัดเชียงราย วันที่ ยี่สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายกเทศมนตรีตำบลเวียง มอบหมายให้งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย สังกัดสำนักปลัดเทศบาลตำบลเวียง ออกสำรวจความเสียหายและให้การช่วยเหลือพายุฤดูร้อน ทางเทศบาลตำบลเวียงได้สำรวจและดำเนินการจัดหาสนับสนุนกระเบื้องตามจำนวนที่เสียหายเพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อน วันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เทศบาลตำบลเวียงได้จัดกิจกรรมเนื่องในวันเทศบาล โดยในช่วงเช้า คณะผู้บริหารสมาชิกสภา ข้าราชการ พนักงานและลูกจ้างเทศบาลตำบลเวียง พร้อมกำนัน ผู้ใหญ่บ้าน ร่วมไหว้ศาลพระภูมิเจ้าที่ เทศบาลตำบลเวียง เสริมสร้างสิริมงคล หลังจากนั้นได้ร่วมพิธีทำบุญทางศาสนา โดยพระครูวิกรมสมาธิคุณเจ้าอาวาส วัดพระธาตุจอมกิติ เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ นำคณะสงฆ์ร่วมพิธี เนื่องในวันเทศบาลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และได้มอบใบประกาศเกียรติคุณให้แก่ข้าราชการ พนักงานจ้างเทศบาลตำบลเวียง วันที่ ยี่สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายกเทศมนตรีตำบลเวียง มอบหมายให้งานสาธารณสุข และงานประชาสัมพันธ์เทศบาลตำบลเวียง ดำเนินงานตามนโยบายการฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในวันที่ ยี่สิบห้า ลงพื้นที่บ้านเวียงเหนือ หมู่ที่สอง และบ้านห้วยเกียง หมู่ที่แปด วันที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ลงพื้นที่หมู่ ห้า บ้านศพคำ และหมู่ เจ็ด บ้านเชียงแสนน้อย วันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ลงพื้นที่หมู่ เก้า บ้านป่าสักหางเวียง และหมู่ สาม บ้านเวียงใต้ วันที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ลงพื้นที่หมู่ หนึ่ง บ้านศพรวก และหมู่ สี่ บ้านวังลาว วันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ลงพื้นที่หมู่ หก บ้านจอมกิติ วิดีโอพรีเซนเทชันจัดทำโดยประชาสัมพันธ์เทศบาลตำบลเวียง ติดตามได้ที่ YouTube เทศบาลตำบลเวียง งานประชาสัมพันธ์ เทศบาลตำบลเวียง อำเภอเชียงแสน จังหวัดเชียงราย รายงาน